สวนก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดวังกระโดนน้อยครับพี่น้อง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
เจ้าพระคุณบุญปลูก ของลูก แก้ว พ่อตายแล้วลูกมองเห็น พ่อเป็นผี พ่อจ๋า ขอสาบานต่อหน้า ให้ราวี จะย่ำยีมันให้ยับ ไปกับ มา
สร้างความเสียใจกับสุริฉันหลังจากวันนี้ คงเหลือแต่ชื่อของมเหสวน ส่วนท่านเจ้าเสือกรู้ว่าพ่อการไม่ดีครับก็ไปต้มน้ำร้อนเลยครับนี่
พี่เสือ พี่มาไม่ทันแล้วพี่ พ่อตายแล้ว
ไอ้เจ๊
พี่เสือ
อะไรมึงเนี่ย
พ่อ
ทำอะไร
พ่อตายเอ้ย
เออกูตายแล้วสิ ไอ้นี่ขำมาขำ
ถามที่ไหนจะทำไม
นี่มึงร้องไห้
โอ้ยมึงจะเยอะไปไหน
เป็นไร
เวรแท้ๆ
ไอ้นี่พานนี่มึงร้องไห้ เสียใจอะไรกันวะฮะ
ก็หนูมือไม้อ่อนนะ
มึงน้ำรู้ไหมเนี่ยน้ำมันร้อนเนี่ยฮะ
ตอนที่ไหนแล้วจากในกระติกเมื่อกี้
เล่นมักง่าย
มักง่ายที่ไหนแล้วแกนั่นแหละมักง่ายแกตายแล้วแกร้อนได้ไง แล้วก็เฟี้ยงเดี๋ยวขัน ดิฉัน
พี่เสือ พ่อตายแล้วพี่
พ่อ ตาย
ใช่
พ่อ
พ่อเราตายแล้ว พี่เสือ
พ่อตาย สุริชัน
เราจะทำยังไงกันดี
เป็นเมียกูเหอะ ที่ขอร้องจะให้พี่ไหว้พี่ก็ไหว้
นี่พี่เสือ
นะ
ทุเรศจริงๆเลย
ทำไม
พ่อเพิ่งตายไม่เสียใจบ้างเลยหรือไงฮะ
เสียใจทำไมล่ะพ่อเป็นโจรเลยสักวันนึงพ่อต้องโดนยิงตายแน่ล่ะ
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ
กูทำใจไว้นานแล้ว
พี่เสือ
อะ
พ่อเพิ่งตาย
พ่อตาย
เอาศพพ่อไปเก็บก่อนเถอะพี่
ฮะ อะไร
ศพพ่อไปเก็บก่อน
เก็บทำไมล่ะหน้าด้านอยู่ก็อยู่ไปดิ
อีเสือก
คนก็จะเล่นลิเกกันมานอนตายอยู่ได้บ้าไง
กูไม่อยากนอนนานนักหรอก
ทำไม
รำคาญแรง
เออ
เนี่ยกูมีขาก็เดินเข้าเองก็ได้
ต้องเดินเข้าเองได้
ฮัลโหลกูไม่ง้องอะไรเสือก โอ้แม่ดีนะที่มันลูกแค่ขาหมูจะขึ้นไหมนี่จะสุกกินได้พอดี
ไอ้ ทะลึ่ง
อะไร
อะไรกินได้
ข้าวเหนียวไปติ่มมั้ง ไปลูกจะมึงดีนะดีจริงๆเอากูเข้าหน่อยไม่ได้ไอ้ลูกชิบหาย
ทำไม เป็นห่วงตัวเองมั่งแด่